穴があったら入りたい。
そうか。鬼になれ、杏寿郎。
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีนะครับ ชาวแฟนๆที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่CENTAUR นะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม ROV อีกแล้วนะครับ กับตัวละครที่มีชื่อว่า Charlotte นะครับ ก็จะเป็นเอ่อบันไดการเก็บเม็ดนะครับ Charlotte นะ อี พี ที่สี่แล้วนะครับสำหรับเอ่อ อ่าสำหรับตานี้เนาะ อ่ะ มา เหมือนเรานะครับจะชนเลนกับแพนด้านะครับ น่าจะเป็นแพนด้าเนาะ <coughs> ก็ช่วงแรกไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับ ก็เคลียร์คลิปไปเนาะ ไม่ต้องรีบนะครับสำหรับตัวละคร Charlotte แต่เจอกับแพนด้าเนี่ยค่อนข้างที่จะ เล่นง่ายเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมันก็จะมีอีก อี พี หนึ่งนะครับที่ผมได้ ลง YouTube ไปแล้ว ตอนนั้นเนี่ยก็เจอกับแพนด้าเหมือนกันนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะครับ ไม่ได้ยืนเลนยากจนเกินไปเนาะเวลากดเจอกับแพนด้านะครับ <coughs> เอาวันนี้เสียงผมก็อาจจะแปลกๆไปนิดนึงนะครับเพื่อนๆ เหมือนจะไม่ค่อยสบายอีกแล้วนะครับ เพราะว่านอนดึกทุกวันเลยนะ แล้วก็ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ อื้อหือ ผมน่าจะต่อได้อีกชุดหนึ่งอยู่นะ ปับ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  โอเคสวย นี่ถ้าเขาถ้าเขาห้าวเนี่ยตายแน่นอนนะ ผมบอกเลย แต่ป่าเขาหายนะ ไม่รู้ว่าป่าเขาจะมาเติมที่เลนบนหรือเปล่านะเพื่อน อ่ะ ผมเห็นอ้อยแล้วนะครับ อืม ผมน่าจะพอไหวอยู่นะ ถ้า ถ้าอ้อยเขาไม่ได้มาเติมช่วงต้นเกม อื้อหือ อื้อหือ ผมบอกเลยแล้ว skill สี่ยกอ้อยไปอย่างงี้ปั๊บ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 แล้วระบำ passive นะครับ แล้ว skill หนึ่งแล้ว skill อื้อหือเรียบร้อยนะครับ ปิด damage อ้อยมาได้นะ สวยอยู่นะครับ เมื่อกี้ถือว่าอ้อยเขาค่อนข้างที่จะพลาดเลยนะครับ เหมือนแพนด้าจะแอบตีตีปูตีนกนะครับ โอเค เขาอยู่ในพุ่มนะ เมื่อกี้ผมเช็คเขาโดนนะครับ ด้วย skill หนึ่ง เสียดายนะ ผมน่าจะระบำ passive ไปตั้งแต่แรกแล้วนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรนะ ฝั่งเราก็ได้มังกรมานะครับ ปับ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  แล้วจังหวะนี้ skill หนึ่ง skill สองแล้วยก ulti แล้ว passive ปุ๊บปุ๊บแล้ว skill สองมา อือหือ ผมบอกเลยนะนะ เมื่อกี้มี skill หนึ่งนะครับ ถ้า skill หนึ่งรี cooldown ทันเนี่ย มีศพแน่นอนนะสำหรับแพนด้าเมื่อกี้นะครับ อ่ะ มา อันนี้เพื่อนๆได้ยินเสียงในเกมกันไหมครับ ในคลิปนี้เนาะ ผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะได้ยินหรือเปล่านะครับ และระบำ passive แล้ว skill สองเก็บงานไปได้นะครับสำหรับแพนด้านะ โอเค สกอร์ตอนนี้ผมฆ่าไปสองแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นผมคนเดียวเนาะที่ที่ฆ่าได้นะครับ เพราะสกอร์ทีมตอนนี้เป็น อ่ะ เป็นสองต่อหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อกี้ยังสองต่อศูนย์อยู่เลยนะ <laughs> เอาไม่เป็นไรนะครับ ทีมเราก็คงไม่ตั้งใจจะพลาดนะครับ มันก็คงจะพลาดจริงๆเนาะ เพราะว่าเลนล่างเนี่ยเขาก็ยืนกันค่อนข้างดีนะครับ เล่นกันค่อนข้างเป็นเลย เกมนำๆอย่างนี้ต้องกดดันเลนให้ได้มากที่สุดนะครับสำหรับ Charlotte เนาะอ่ะก็อย่างที่บอกนะครับ ใครที่เป็นสายโซโล่นะ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ เพราะผมก็เข้าใจดีเลยนะครับ ว่าการเล่นโซโล่เนี่ยมันยากแค่ไหนเนาะ ผมก็จะพย-เอ่อพยายามพูดทุกคลิปแหละนะครับสำหรับสายโซโล่ เพราะว่า โอ้โห แล้วอย่างนี้ยกสองแล้ว skill สองออกมาดูดเลือดแล้ว skill อื้อหือไม่ได้นะ หนีไม่พ้นนะครับ ก็โดนเขาสองคนปิด damage ผมไปเนาะ อ่ะก็ไม่เป็นไรนะอืมเหมือนทีมเราจะยังเอาอะไรไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้เพราะว่า object ยังไม่เกิดเลยนะ ทั้ง Dark และมังกรนะครับ ก็น่าจะต้องเล่นแบบเคลียร์เลนกันไปก่อนนะ อืม แล้วก็รู้สึกว่าเงินตอนนี้ผมนำอยู่นะครับ เงินในทีมเนาะ น่าจะพอพอไหวแหละนะครับ ผมว่าตอนนี้เหมือนเอนโซเราจะมาเติมนะครับ แต่แพนด้าเขารู้งานนะ ก็เลยถอยไปแล้วนะครับ แล้วกาลีหลุดอย่างนี้ผมบอกเลยว่าไม่รอดแน่นอนนะครับ แล้ว skill ulti ยกไปสวยนะครับ อันนี้เล่นไปภาคไปผมอาจจะมาไม่ค่อยถนัดนิดนึงนะครับเพื่อนๆ แพนด้าเราฟรีป้อมจัดเลยเว้ย ไอ้แพนด้ามันสิแพนด้าเราอะไรล่ะ ก็เก็บ stack แล้ว skill สองเข้าไปลาบัม passive ครับช็อตนี้แพนด้าเล่นกับเราไหม ไม่เล่นนะครับผม เสียดายนะ อยากให้แพนด้าเขาเล่นกับเรานะครับเมื่อกี้ อ่า ตอนนี้ผมก็ได้ spear แล้วนะครับ ก็ item พื้นฐานนะครับที่ผมออกทุกเกมเนี่ยก็จะเป็น โอ๊ย เดี๋ยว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  แล้วเข้าไปยก ulti อย่างนี้แล้วยกไม่โดนแล้วอ้อยมาเติม ก็หนีสิครับ รออะไร <laughs> มากันเยอะขนาดนี้ผมก็ไม่ไหวนะครับ
An enemy has been defeated.
เมื่อกี้พูดถึงไหนนะอ๋อเมื่อกี้พูดถึงเรื่องไอเทมนะครับ เอ่อสามชิ้นแรกเนี่ยผมจะออกทุกเกมเลยนะครับ ก็จะเป็นพวกรองเท้าลด cooldown นะครับ แล้วก็ ถุงมือลด cooldown นะครับ แล้วก็ spear เนาะ ก็สามไอเทมชิ้นนี้ อุ้ยเดี๋ยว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  สามไอเทมนี้อ่าสามไอเทมเนี้ยก็จะเป็นหลักๆนะครับ ที่ผมจะออกแทบทุกตาเลยนะ เวลาผมกดเล่น Charlotte นะครับ ส่วนไอเทมอื่นๆเนี่ยก็ไปดูที่สถานการณ์เกมเอานะครับ ว่าออกแบบนี้เนี่ยมันไหวหรือเปล่าเนาะ แต่เหมือนเกมนี้เนี่ยน่าจะมีโอกาสได้ออกทอยอยู่นะครับ ถ้าผมไม่ออกทอยผมก็น่าจะออกเป็นพวกเกาะสะท้อนแหละเนาะ ก็เดี๋ยวต้องรอดู โอ้โห แพนด้าเขาไม่ปล่อยป้อมเลยนะทุกคน ก็เดี๋ยวต้องรอดู damage ในช่วง late game นะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ โอเคสวยนะครับ เอนโซเราได้ป่าเข้ามานะ โอ้โห คิกซี่ก็ได้ฮายาเตะมาด้วยนะครับ เอาวะเอาวะเอาวะตอนนี้ผมบอกเลยได้ได้มีคลิปลงแน่นอน <laughs> ก็นั่นแหละ ถ้าเพื่อนๆได้เห็นคลิปนี้เนี่ยก็นั่นแหละครับ ก็ชนะเนาะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เห็นก็ แตกนะครับ <laughs> แพ้นะ แต่รูปเกมค่อนข้างสวยนะตอนนี้ เพราะว่าเลนล่างเอ่อเลนล่างเขานะครับ กับเลนกลางเนี่ยป้อมแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็จะเหลือแค่เลนบนนะครับ สกอร์ก็ไม่ได้แย่นะ สกอร์ไม่ได้แย่นะครับ เป็นแปดต่อสี่เนาะสำหรับตอนนี้นะครับ โอ้แล้วแพนด้าเขาไม่ยอมปล่อยอย่างนี้ แล้วเราเข้าไประบำ passive แล้ว skill หนึ่งและ skill หนึ่งแล้ว นิดเดียวนะเพื่อนๆ ดีนะผมไม่วนกลับไปนะเมื่อกี้เพราะว่าอ้อยเขาโหนมาพอดีเลยนะ เมื่อกี้ผมไม่เห็นด้วยนะครับว่าอ้อยเขาโหนมาเนาะ ระหว่าง warp ก็ขออนุญาตจิบน้ำนะครับ จะได้พูดชัดๆหน่อยนะครับ ผมน่าจะต้องไปกันเลนกลางนะครับ ไม่งั้นแตกแน่นอนเพราะว่า carry เราก็โหลดแล้วเข้าไป ulti งัดอย่างนี้อาดูอินไม่รอดผมบอกเลยนะครับ skill สอง skill หนึ่งโอ้โห แล้ว skill สองอีกรอบสวยนะครับ เอนโซก็เก็บงานไปนะ โอ้โห ได้ไหม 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 โอ้โห ผมไม่น่าจะไหวแล้วนะครับ แต่น่าจะได้กาลีอยู่สวย เหมือนอ้อยเขาจะไล่ผมสุดเลย โอ้โห แล้วมากันเยอะขนาดนี้ โอ้โห ใครจะไปรอดล่ะครับ มึงก็เอากูเกิน ทีมนู้นน่ะ <laughs> ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราเราเองก็ไล่เขาสุดด้วยนะครับ ถ้าเมื่อกี้ผมไม่หิวกาลีเนี่ยผมไม่น่าจะตายนะครับ แต่ว่าถ้าไม่หิวเขาเนี่ยผมก็ไม่น่าจะได้กาลีฝั่งเขามาเนาะ ก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ เหมือนอ้อยเราโหนจะเก็บอลิสไหมตรงนี้ แล้วยังไงอลิสจะรัดได้หรือเปล่า แล้ว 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 อ้อยเขาได้มังกรไปนะครับ แต่ว่าเขาเสียสองเลยเนาะ อ้อยกับแพนด้าเขาตายนะครับ หลังจากเอามังกรเสร็จ เราน่าจะได้อยู่นะครับ เพราะตอนนี้ก็ยังเหลือ Dark Slayer อยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าทีมเราจะเอาหรือเปล่า แล้วฮายาเตะจังหวะนี้ยังไง แล้วเข้าไปยกระบำ passive และ skill สอง และ skill หนึ่ง โอ้โห โอ้โห แล้ว skill สองมา ไม่ไหว โอ้โห แม่งเอ้ย ไอ้เหี้ย ผมว่าผม ผมเริ่มโยนแล้วนะครับ เสียดายเลยนะ ถ้าเมื่อกี้ฮายาเขาไม่ ulti เนี่ย ผมน่าจะเก็บเขาได้อยู่เนาะ แต่ว่าก็นั่นแหละนะครับ ใครมี ulti ก็ต้องใช้อยู่แล้วนะช็อตเมื่อกี้ เสียดายเลยนะครับ ไม่ได้ฮายา แต่เหมือนเราจะได้ Dark หรือเปล่า โอเคสวยนะครับ แล้วก็เป็นทิศอ๋อ แล้วอาดูอินห้าวอย่างนี้ผมบอกเลยว่าไม่รอดนะครับ วิลอ้อยโหนเติมยังไง ยังไงช็อตนี้ โอ้โห คิกซี่เรารอดไหม คิกซี่ คิกซี่สวยนะครับ คิกซี่เราเรายังรอดอยู่นะ โอเค ได้อยู่นะครับสำหรับเกมนี้ ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่นะ มีก็มีแต่ผมเนี่ยแหละนะครับ ที่ <laughs> ผมรู้สึกว่าผมเริ่มโยนแล้วนะ แล้วแพนด้าเขามานะครับ ยังไง โอ้ แล้วรีบ ulti ไปไหนล่ะไอ้หนู แล้ว ulti งัดขึ้นไป แล้ว passive นะครับ skill สอง skill หนึ่ง โอ้ กู skill หนึ่งไปไหนวะนะ <laughs> กู skill หนึ่งไปทางไหนวะนะ คนดู โอ้โห ไม่เป็นไร แต่ก็ยังได้ป้อมเขามาอยู่นะครับ โอ้ ผมเสียดายจริงว่ะ เมื่อกี้ผม skill หนึ่งอะไรของผมอะนะ อืม ผมไม่เสี่ยงดีกว่านะ อ้าว ผมว่าแล้ว ดีนะที่ผมไม่ไม่เสี่ยงจะเอานะครับ แล้วห้าวจัดช็อตนี้แล้วระบำยกแล้ว โอ้โห แม่งเอ้ย ผมน่าจะสวนเขาตั้งแต่แรกแล้วนะ เหมือนผมจะเริ่มโยนโยนแล้วนะเกมนี้ แล้วยังไง สวยนะครับ ทีนี้เราปิด damage อ้อยไปได้นะ แล้วฮายะไม่รอดนะครับช็อตนี้ อืม แต่ผมเสียดายช็อตเมื่อกี้อ้อยมากเลยนะครับ ผมน่าจะสวนเขาตั้งแต่แรกเนาะ ไม่น่าปล่อยให้เขาแบบทำ damage ผมฟรีเลยนะครับ อืม ไม่เป็นไร น่าจะพอ ถูถ่ายได้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็สกอร์เป็น สิบเจ็ดต่อสิบสี่ แล้วนะครับ ก็เหมือนเกมกำลังจะสูสีกับฝั่งเขาเนาะ จากตอนแรกที่แบบนำๆนะครับ เพราะว่า ยิ่ง เอ่อ ยิ่ง late นะครับ ฝั่งตรงข้ามเขาก็ยิ่งมีของเท่าเกือบเท่าๆเราเนาะ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากรีบจบเหมือนกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่า <laughs> ตานี้เพื่อนร่วมทีมเนี่ย จะรีบจบหรือเปล่านะ โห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  อยู่สองขนาดนี้ อยู่สองขนาดนี้ โอ้โห ไม่ไหวนะเนี่ย ไม่ไหวนะ ไม่ไหวนะ แล้วยกอันติ อื้อหือ อ๋อ ผมว่าผมเริ่มโยนแล้วอ่ะ จริง ผมตายไปห้าแล้ว เอ่อ อันนี้ก็ต้องขออภัยคนดูด้วยนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย แต่ผมกด Charlotte มาผมก็ต้องชนะป่ะ แล้ว แล้ว อื้อหือ ไม่ตายนะสำหรับอ้อย อลิสเรารอดหรือเปล่า อ่า ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่นะครับ ถ้าไม่วิ่งไปห้าวนะ จริงๆเนี่ยมันก็มีบางตานะครับ ที่ผมกด Charlotte แล้วแพ้นะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะน้อยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าคลิปเนี้ยที่พูดอยู่นะครับ มันจะได้ลงหรือเปล่าเนาะ ก็ถ้าแพ้ก็ไม่ได้ลงนะครับ แล้วก็ต้องกดเกมนะครับ อัดใหม่ตั้งแต่ต้น เอ่อ ตั้งแต่ต้นเลยนะ ผมค่อนข้างที่จะเริ่มโยนจริงๆแล้วนะครับ ผมตายไปห้าแล้วนะ แล้วอาดูอินห้าวอย่างนี้ผม ulti ยกแล้ว passive skill สอง skill หนึ่งเก็บมาได้นะครับสำหรับทิริ ทิริทีริอะไร <laughs> ทิรินะครับ น่าจะได้อยู่นะครับ ฝั่งเขาก็ roam เขาตายนะ โอ้แล้วเขาปล่อย dark มาที่เลนกลางนะครับ เพื่อเคลียร์ creep เรานะ แต่ไม่เป็นไรนะ ผมเชื่อมั่นในทีมอยู่แล้วนะครับสำหรับตานี้แล้วเรียบร้อยนะครับ เอนโซปิด damage อ้อยมาได้นะ ผมก็ถือโอกาสเคลียร์ dark เลยนะครับ เพราะว่าเพื่อนของเราเนี่ยไปเลนล่างกันหมดเลยเนาะ ไอ้ dark นี่มันถึกจังวะเฮ้ย อืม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 อ่ะก็เคลียร์ dark เขามาได้นะครับ แล้วก็เหมือนแอบแอบเห็นเลนบนเขาดันมานะ ผมน่าจะเคลียร์ได้อยู่นะครับ โอ้โห แล้วแพนด้านะครับ ปิด damage ทีนี้เราไปได้นะ ตอนนี้ตัว damage หลักของเราก็เหลือแค่ mage แล้วนะครับ กับผมที่ damage ตอกต่อยนะ แล้วผมบอกเลยว่าอาดุนห้าวอย่างนี้ไม่รอดแน่นอนนะครับ ulti ยกแล้วก็ passive ระบำไปนะครับ ปิด damage อาดูอินมาได้นะ แล้วยังไง โอ้โห โอ้โห แพนด้าโคตรแรง แพนด้าแรงจัดนะ ไม่ไม่เล่นดีกว่านะครับ ระหว่าง warp ก็ขอจิบน้ำหน่อยนะครับเพื่อนๆ อ่าโอเคมา <coughs> อืม อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยผมน่าจะออกเป็น อะไรก่อนดีวะ แล้วแพนด้าไหลมาที่เลนล่างอย่างนี้หรือ ไม่ทันนะครับ ตามเขาไม่น่าทันแล้วนะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าผมก็ได้ดาบแดงแล้วนะ น่าจะแรงแล้วนะครับสำหรับ Charlotte น่าจะล้วง carry ตายอยู่นะ เหมือนกาลีเขาจะโผล่ที่เลนกลาง แต่ผมว่าแม่งแหม่งแม่งว่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะดักพุ่มหรือเปล่านะครับ โอ้โห และเลนล่างนะ ไหลมาอย่างนี้นะครับ เอนโซเราน่าจะทันอยู่นะ แต่เหมือนฝั่งเขาน่าจะไปโซนที่เลน dark นะครับ เขาน่าจะเต็มตัว dark กันแหละ แล้วอาดุลแหลมอย่างนี้เข้าไปแล้วระบำยกขึ้นมานะครับ ปิด damage อาดูอินไปได้นะอีกหนึ่งตัว อ่า แล้วทีนี้เราได้แพนด้ามานะครับ บอกเลยว่า dark ตัวนี้เป็นของเรา แล้วอ้อยมึงมายังไงก่อน <laughs> อยู่เกือบตายนะ เมื่อกี้ผมยังอยู่ อ่า หน้าร้านค้าอยู่เลยนะ ว่าจะเปิดแบบเดินมาเปิด dark ให้เพื่อนสักหน่อยนะครับ เอ่อ เหมือนเอนโซเขาจะเริ่มบ่นๆผมแล้วนะ <laughs> ขอโทษนะครับที่ไม่ค่อยได้ทำเลนนะ อันนี้ผมก็น่าจะไม่น่าจะแหละนะครับ ผมน่าจะผิดจริงนะ เพราะว่า เอ่อ ช่วงหลังๆมานี้ผมแทบจะไม่ค่อยได้รัน อ่า ดันเลนสูงสักเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดันให้เพื่อนแล้วกันเนาะ เขาน่าจะได้ dark กันอยู่ โอเคสวยนะครับ แต่เกือบโดนลาดนะเมื่อกี้ น่าจะพอได้อยู่นะครับ เพราะว่ามีดาบแดงด้วยนะ ผมแรงแล้วนะครับ แล้วอาดุลโบโบ passive แล้วออกออกได้หรือเปล่า โอเคสวย เหมือนเราจะได้เลนล่างนะครับ น่ะเรียบร้อยได้เลนล่างนะครับ ผลจากการทำ creep นะ <laughs> ผลจากการทำเลนนะครับ เราน่าจะได้เลนบนด้วยนะครับ เพราะว่า creep เราดันมาแล้ว เหมือนกาลีเขาจะมาโซนนะครับ โหแล้ว เสียดายนะเมื่อกี้เอนโซเขา จับอ้อยได้นะ แต่ว่าอ้อยเขาโหนออกไปก่อนเนาะ ไม่งั้นเนี่ย โดนยกแน่ๆ ผมบอกเลย แล้วอ้อยห้าวจัดนะฮะช็อตนี้ อือหือ ทีนี้เราเสียกอเกิดเลยนะ แล้วยังไง หาจังหวะเข้าไป ได้อยู่ได้อยู่สวย อ่าผมมีกอเกิดแล้ว อ่า ขอบคุณครับอลิส อลิสนี่ก็กดเลือดให้ผมนะ แต่ผมก็ warp อยู่ดี เอ้ย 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 อย่านะ อย่านะ น่าจะได้ป้อมกลางอยู่นะครับ แล้วอ้อยโหนมาอย่างนี้แล้วเรียบร้อยนะครับ โดนคิกซี่เราปิด damage ไปได้นะ แล้วยังไง ไม่รอดผมบอกเลยฟิก ulti นะช็อตนี้ แล้วฮายายังไง โคตรแรง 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 โอเคสวยนะครับ ก็ ปิดฮายามาได้อีกหนึ่งตัวนะสำหรับอลิสเรา เราน่าจะ จบบ้านได้นะครับเกมนี้ แล้วยังไงล่ะครับ โอ้โหเขามีเคียวนะ แต่ไม่รอดนะครับ โอเคสวย อ่ะก็จบไปนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูพวก สกอร์ทีมนะครับ แล้วก็สกอร์ของผม แล้วก็เพื่อนร่วมทีมนะครับ แล้วก็ไอเทมกันนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะ แต่เกมนี้เนี่ย ถ้าให้ผมเดา น่าจะเป็นป่าเราเอ็มหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ ไม่ชัวร์เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวรอหน้าโหลดสักแป๊บหนึ่งนะครับ เอาเฮ้ยละค้างอะไรเนี่ย อ่า ก็ยังอยู่ในช่วง rank คอมไออยู่นะครับ คะแนนผมก็อยู่ที่ เก้าจุดสอง นะ อ่ะ คลิกซี่เราได้ M ไปนะครับ อันนี้ผมลืมบอกนะครับ คลิกซี่เนี่ยก็เป็นผู้เล่นทั่วไปนะครับ ที่ผมกดมากดมากับเขานะ แล้วก็มาเล่นกับเขานะครับ อ่า ผมก็สกอร์ทีมนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมก็ฆ่าไปเจ็ดตายไปห้า ช่วยไปหก เนาะ ประมาณนี้นะครับ คะแนนก็อยู่ที่ เก้าจุดสอง เนาะ อ่า คลิกซี่เนี่ยเขาเขาเขาเอ้ยเขาเขาเขาอะไรแล้ว คลิกซี่เนี่ยเขาฆ่าไปเก้าเลยนะครับ อ่า สำหรับ ไอเทมนะครับ อ่า ผมนะครับก็จะออกเป็นรองเท้าลด cooldown นะครับ แล้วก็ฟอร์สเคทนะ spear นะครับ แล้วก็ดาบถึก แล้วก็ดาบแดง แล้วก็ก่อเกิดนะครับ อืม ประมาณนี้เนาะ อืม ไม่น่าจะ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ อ่ะ damage ที่ทำได้เนี่ยก็อยู่ประมาณ หนึ่งแสนนะครับ ไฟผมก็อยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะ อืม รับความเสียหายก็แสนกว่านะเพื่อนๆ ก็เยอะที่สุดในทีมนะครับ เพราะว่าทีมเราไม่มีตัว อ่า ตัว tank damage นั่นเองเนาะ อืม ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากติดตามผลงานกันด้วยนะครับ ก็คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ แต่ว่า เอ่อ รายการ รายการ เอ่อ เก็บเม็ด Charlotte เนี่ยผมจะสลับไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆได้เห็นคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าเนี่ยผมก็จะลงตัวอื่นก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาเป็น Charlotte อีกรอบหนึ่งเนาะ เพราะว่าจะได้ไม่เบื่อกันนะครับ สำหรับ เอ่อ คนดูเนาะ อืม ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ CENTAUR สวัสดีครับ